สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะน้องเนทอยู่ที่กิ่วลมค่ะ ซึ่งเป็นรอยต่อของอำเภอปางมะผ้าแล้วก็ปายนะคะ เพราะว่าวันนี้เนทจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังเป็นที่นิยมของทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ นั่นก็คือบ่อน้ำแร่ธรรมชาติไทรงามค่ะ อยู่ที่อำเภอปายนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ เพื่อเดินทางไปกันเลยค่ะ
เราเริ่มการเดินทางจากบริเวณจุดชมวิวกิ่วลม รอยต่อระหว่างอำเภอปางมะผ้า กับอำเภอปาย ไปตามถนน 1095 แม่ฮ่องสอนปาย อีกประมาณ 20 นาที ก็ถึงทางแยกเข้าหมู่บ้านไทรงามค่ะ ขับรถไปอีกนิดเดียว ก็ถึงจุดเก็บค่าบริการเข้าพื้นที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า หรือจุดสกัดไทรงาม ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย โดยมีค่าบริการเข้าชมสำหรับชาวไทย คนละ 20 บาท ชาวต่างชาติ คนละ 200 บาท
สำหรับกฎระเบียบในการเข้าชมบ่อน้ำแร่ธรรมชาติไทรงามนะครับ จะมีกฎระเบียบตามที่กรมอุทยานแห่งชาติได้ระบุไว้นะครับ อย่างเช่น ห้ามก่อกองไฟ ห้ามทิ้งขยะเรี่ยราด ช่วยกันรักษาความสะอาดเป็นต้นครับสำหรับอัตราค่าบริการเข้าชมนะครับ คนไทยคนละ 20 บาท ชาวต่างชาติ 200 บาท รถยนต์ 30 บาท รถจักรยานยนต์ 20 บาทครับผม
ค่ะ จากจุดตรงนี้ค่ะ จุดสกัดไทรงามเข้าไปที่บ่อน้ำแร่ไทรงามอะค่ะ ใช้ประมาณระยะทางประมาณเท่าไหร่อะคะ
ประมาณ 4 กิโลครับผม
จากจุดสกัดไทรงาม ขับรถไปอีกประมาณ 4 กิโลเมตร เป็นถนนคอนกรีตตลอดสาย แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับ เนื่องจากถนนค่อนข้างแคบ และคดโค้ง ใช้เวลาแป๊บเดียวก็จะถึงบ่อน้ำแร่ธรรมชาติไทรงาม ซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านไทรงาม หมู่ที่ 10 ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเน็ตก็มาถึงบ่อน้ำแร่ธรรมชาติไทรงามเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งบ่อน้ำแร่ธรรมชาติไทรงามนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านไทรงาม หมู่ 10 ตำบลแม่นาเติงอำเภอปายค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเน็ตจะพาไปดูค่ะ และก่อนอื่นเลยนะคะเน็ตขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ และเดี๋ยวจะไปแช่น้ำโชว์แช่น้ำโชว์แช่น้ำโชว์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมร่มรื่นแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะคะ และตอนนี้เน็ตก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำกันนะคะ ว่าจะสดชื่นแล้วก็ฟินขนาดไหนไปกันเลยค่ะ
หัวหน้านิกรแก้วโมรา หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย ได้เปิดเผยว่า บ่อน้ำแร่ธรรมชาติไทรงาม หรือโป่งน้ำร้อนไทรงาม ปัจจุบันอยู่ในการดูแลของสำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีสภาพความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม และอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอปายมากนัก มีความพิเศษคือน้ำที่บ่อน้ำร้อนแห่งนี้จะมีความใสตลอดทั้งปี จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก
ครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เรา พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายนะครับก็คือตรงนี้คือ บ่อน้ำแร่ธรรมชาติไทรงามนะครับซึ่งจะเห็นว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างชาติเข้ามาใช้บริการเกือบทุกวันนะครับ ซึ่ง บ่อน้ำแร่ธรรมชาติแห่งนี้นะครับก็อุณหภูมิประมาณ 37-38 องศา อุ่นๆนะครับแช่สบายไม่ร้อนเกินไปนะครับ ก็ จากภาพนะครับจะเห็นว่านักท่องเที่ยวมีมาเที่ยวเยอะมากนะครับซึ่งการเข้ามาก็สะดวกนะครับ แค่15 กิโลเมตรจากอำเภอปายนะครับ จากสำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายแค่5 กิโลเมตรเองนะครับ มาได้สะดวกนะครับ
โดยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายได้เข้ามาพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวของบ่อน้ำแร่ไทรงามแห่งนี้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเพื่อเป็นการอนุรักษ์และรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงสัตว์ป่าในพื้นที่ ทั้งนี้นักท่องเที่ยวที่ต้องการสอบถามข้อมูลการเดินทางสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายโทรศัพท์ 086 420 3807
ซึ่ง การเข้ามานะครับค่าธรรมเนียมแค่คนไทยแค่20 บาท นะครับต่างชาติก็10 เท่านะครับ ก็ มาได้สะดวกนะครับก็อยาก เชิญชวนเข้ามาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
สดชื่นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้นะคะเนทก็ลงไปแช่น้ำมานะคะ น้ำใสมากแล้วก็น้ำอุ่นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้านิกรแก้วโมรา หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายที่สนับสนุนการถ่ายทำรายการในวันนี้นะคะ และก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่อำนวยความสะดวก และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook Maehongson Creative ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ